ความมหัศจรรย์ของจิตที่คนส่วนมากไม่เคยรู้นะคะ ลองเอาไปคิดดูนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่เคยพิสูจน์ ลองเอาไปพิสูจน์ด้วยตัวของคุณเองนะคะ คุณสังเกตไหมว่า ใครที่มีความคิดที่มีโปรแกรมจิตสั่งจิตว่าเงินหายาก ต้องลำบาก ต้องเหน็ดต้องเหนื่อย ชีวิตของเขาก็จะต้องลำบาก ตากตรำเหนื่อยยากกว่าจะได้เงิน แต่ใครที่โปรแกรมจิตหรือมีความคิดเงินหาง่าย เงินอยู่ในอากาศ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ประกอบสัมมาอาชีพอะไรก็ประสบความสำเร็จ เงินรักฉัน เงินวิ่งไล่ล่าตามหาฉัน เงินของฉันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ทั้งเงินสดทั้งเงินตัวเลข ฉันกินฉันใช้เท่าไหร่ เงินก็กลับมาหาฉันเป็น10เท่าเป็นร้อยเท่า